สวัสดีคนดูครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ นี่เราก็จะมาเล่น Free Fire Test มา แต่ว่าเดี๋ยวจะสัญญาณดีหรือเปล่า ปุ่มแชร์อยู่ใกล้ช่วยเอื้อมมือเข้าไปด้วยนะครับ ไม่ติดหัวเลย หัวแตก แม่นเหมือนกันนะเนี่ย ไปตรงนั้นตอนสุดท้ายละ อยากเห็นลากหัวของสเต็ป Okuta เปล่า สเต็ป Okuta นะ วีรบุรุษนัดสุดท้าย วีรบุรุษนัดสุดท้ายหูจักบัว อยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกได้เลยนะครับผมตั้งแต่ไฮไลท์อะ เสียงยังเริ่มหายละ อุ้ยปิง100กว่า วันเสาร์นี้ผมจะมีการหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนแล้วผมจะแต่งลงไฮไลท์แต่ผมไป stream อะนะครับผมจะไม่ต้องตลอดอะ อีกแล้วอะ พูดแบบ คนดูไม่เข้าใจอะผมเป็นอะไรไม่รู้พูดแล้วคนดูเขาไม่เข้าใจยิ่งพูดยิ่งไม่เข้าใจนะ ซ้ายเหรอ อ้อมขวาไปกับเพื่อนดีกว่า ขอแค่คนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe ด้วยนะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ๋อนึกว่ามันอยู่ตรงหน้าต่างตรงนี้ แล้วมันก็จะมีตัวบนหัวเรา ได้ยินบอฮัลโหล คานไปเพื่อนชุบมาชุบมาชุบมาชุบ วีรบุรุษของข้า นั่นเอ้ย เอาเฮ้ย อ๋อไม่นะแบตเตอรี่อย่างหนัก เดี๋ยวผมขอไปฟังเสียงเกมนึงว่ามันเข้าเปล่า ใน YouTube สตรีมของผม คือเมื่อกี้เป็นของตัวเองใช่ไหมท่านผู้ชม มัน เข้าใจภาพปะภาพมันแบบ คือภาพมันแบบ คือภาพมันแตกอะเอาง่ายๆภาพมันแตก720อะ เดี๋ยวจบแมตช์นี้ก่อนเดี๋ยวผมขอไปปรับก่อนนะ เดี๋ยว stream รอบต่อไปถ้าผมมา ถ้าเกิดว่าผมได้สัก100 sub อย่างเงี้ยผมจะ ยังไงดีวะ ทำอะไรดีอะแจกบัตร Garena เหรอ ก็ไม่มีตังค์ด้วย บัตร Garena ริโป้อะ ตังค์ก็ไม่ค่อยมียังไม่ถึง1,000 sub จะเอาตังค์จากไหนมาวะ เป็นว่าอยากให้ทำอะไรที่ไม่เกี่ยวกับตังค์นั่นแหละเดี๋ยวผม จะทำนะครับที่ไม่เกี่ยวกับตังค์อะ ให้ทำอะไรผมทำน่ะหมดอะเอ้ยใครทักมา โอ้ยแล้วเพื่อนก็ดาวอีก ลงไปแบบงงๆ เอ้ยเพื่อนลบดิลบ เอาติดอีกเอ้ย ทั้งติดทั้งไอวอลทั้งติดเพื่อนทั้งติดไอวอล ชุบไม่ชุบชุบไม่ได้ชุบไม่ชุบชุบไม่ได้อีกแล้ว ได้สัก2ตาไหม เดี๋ยว stream หน้านะ อาจจะ stream ช่วงเย็นๆประมาณเนี้ย 4:30 4:30 อะไรอย่างเงี้ยนะ เอาเฮ้อ ดาว ไม่นะ ช่วงนี้ผมเจ็บคอมากเลยนะ ไม่รู้เป็นไรน่าจะพูดเยอะไป ลงมาแล้ว เหมือนเราน่าจะแพ้นะครับ ตุสตุสตุสการูเบการูเบอาฟินอมิฟูกาโอเตเตสเตบราเซตุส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 การูเบผมเริ่มติด MP3 แล้วนะไอ MP3 ทุย MP5 MP3 นั่นมัน ไอเพลงอะไรวะ ตัวแปลงไฟล์นามสกุลเพลงอ่ะก็พอรู้ละครับ ตูสตูสแล้วก็เริ่มติดเพลงนี้เหมือนกันแหละ ตูสตูสตูส get away get away แล้วพี่ไม่มีฟิกโอ้เตเตสเตปราเซร้องไปงั้นแหละร้องไม่เป็นหรอกนอกจากตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดเป็นอย่างเดียว โอ้ ใจสด แล้วมันมาชุบ โอ้จีสเพื่อนไปนู่นแล้วครับเพื่อนเอาเพื่อนยังอยู่นี่ด้วย โอ้ยไก่จะดีๆเองครับผมน่ะ1ไลค์1แชร์กด1 subscribe เอื้อมือออกไปกดออกจาก หน้าเป็นวิดีโอเป็นหน้าเดสเป็นหน้าหลักเอ้ยไม่ใช่นะกดไลค์1แชร์แล้วกันนะคะ จบตอนนี้นะผมขอไปตอบ stream แป๊บนึงภาพมันแตกไม่ได้ตั้งค่าไว้ ได้แอป DU Recorder มาปุ๊บมันก็จัดเลย ยิงลมชมวิว จะเป็นเหลือล่ะ ตูสตูสตูสการเอาไก่ไก่เหรอคิดว่าตัวเองโหดเหรอจะทางไก่ให้ดูอะ เล่นใน MP5 นะครับ เชื่อป่ะว่าผม เทพ MP5 อะ มั้งนะ ไปอวยไปงั้นแหละ ได้ยินเสียงเกมใช่ไหมแต่มันเบานะผมไปดู stream มาไม่ก็ เอาพี่ไนท์สวัสดีครับพี่ไนท์สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีครับพี่ไนท์ครับเอ้ยหัวแคนผมอ่ะ ขอบคุณครับ จบแล้วหัวแคนมาดู โอ้ย อาจถ้าว่างๆอาจจะ stream ตอนเย็นนะถ้าเกิดผมไม่มีถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ตัดคลิปไฮไลท์นะ แหลกอยู่แหลกอยู่ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่นายขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลยครับผม1ไลค์1กำลังใจครับผมครับ แล้วก็ไปตรงนั้นก่อน ถอยก่อนดีกว่า ผมไม่ค่อยชอบเล่นตรงก้างปลาสักเท่าไหร่แต่ก้างปลาเล่นยาก แต่แถวนี้กำลังเล่นกำลังดีเลยนะเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยแต่เสียวตกเหมือนกัน อีกแค่40 sub แล้วก็4.100 sub แล้วนะครับยังทำอะไรเขาไม่ เพื่อนเราช่วยได้ป่าวะ คานนะเพื่อนคานมาคานมา คานมา โอ้เฮ้เอาเพื่อนคานลงไปอีกแล้ว เฮ้ยตก อุ้ยอย่าโดนนะอย่าโดน AW นะ LD Search เฉย ไก่ก็คือไก่วันยังค่ำอ่ะ ผมบอกเลยว่าตอนนี้ภาพผมโคตรแตกอ่ะ แม่เห็นในภาพปกติในเกมก็ปกตินะ แต่ผมไปดู stream ตัวเองมา คือภาพมันแตกอะแตกโบ๊ะเลยอะ แตกเป็นเศษแก้วเลย ตุสตุสตุสการเวการเวไอฟิมาเมซุกะโอ้เตตสเตปะเซ โอ้ กะว่าจะดังลังถึงตักไดไอวีเอ๊ะมุมแพทไอวีอย่างเงี้ย คงไม่น่าได้ละ สองตาก็ยังจะไหวอยู่นะแบตผมอะ ไหวมั้ง AN94 ผมทำ YouTube นี่ก็เพราะว่าเป็นรายได้ไม่ใช่อะไรก็มันรายได้แหละคือเผื่อ โตไปเราไม่มีงานจะทำนะเพราะ YouTube มันจะทำก็ได้นะ ทำเรื่อยๆได้ความสนุกด้วยนะ ความสนุกเล่นเกมแล้วก็ได้หลายๆอย่างให้เราได้เรียนรู้ และมีความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย life coach ก็มาเฮ้ย life coach อะ life coach รู้จักว่า life coach เฮ้ยตรงนี้เอาไม่ใช่เฮ้ยตรงนี้เลยเนี่ย ตุสตุสตุสการเวการเว อาฟิมาเมฟูกาโอ ลืมไม่แล้วเหรอจะว่ามีผมอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอาขังตัวเองตายละ มันวิ่งมาพอดี โทรศัพท์ผมก็ไม่ลื่นเลยขนาดนั้นนะผมไม่ได้ใช้ iPhone หวังว่าภาพจะไม่แตกนะ ชนะนะเพื่อนนะ อาจจะแพ้แหละตรงทรงละ แล้วจบตอนนี้ขอปิด stream แป๊บหนึ่งนะพี่ เอ้ยคนดูนะครับไม่ใช่พี่ดิ คนทุกคนก็คือพี่น้องของผมเองแหละก็เลยพูดอย่างนี้แหละ ไลฟ์โค้ดไลฟ์โค้ด โอเคแล้วจบสตาร์นี้ผมขอไปปิด stream แล้วก็ปรับภาพให้มันชัดขึ้น จะเป็นยังไงค่อยว่ากันอีกทีเนาะ เล่นสองตาก็พอละ น่าจะแพ้นะ ดูทรงละ ต้องการกำลังเสริมนะ นะครับ นะครับ ต้องการกำลังเสริม น่ะข้างหน้าเลยเพื่อนไอ้ข้างหน้าหรือข้างล่างวะ ข้างล่างเดี๋ยวข้างล่าง เขาคงไม่ได้ยินเราหรอก ตุสตุสตุส get away get away อาฟิมาเมฟูกาโอดัสเตดัสเตประเสตุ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 สตายวงตายวง กูว่าแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอปิด stream ก่อนนะครับแป๊บนึงแป๊บนึง